สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกับยายแก้วคือเก่า มื้อนี้ใส่เมนูลาบ ลาบเนื้อ สิลาบสุกดอกมื้อนี้บ่ลาบดิบ ข้างในพ่อใหญ่เราไปเอามา จะลาบสุก ลาบฟักนะพี่น้อง กินกับผักกระเดา เดี๋ยวเอาฟักกันเลยจ้า นี่พี่น้อง งามบ่ นี่เนื้อสดๆ ฟักเอาจั่งหยำง่ายพี่น้อง แหลกแล้วพี่น้อง แหลกแล้ว สิมาเอาเครื่องในใส่บัด ใส่ผักขี้ริ้ว นี่ ผักขี้ริ้ว มาซอยกันเลยจ้า มีดอกจอกนำพี่น้อง สิบ่หยาบบ่ หยาบหยาบ มีคู่คันแทนาพร้อม นี่ จ้ำจุเนาะพี่น้อง แซ่บๆ สิมีอันนี้ ตับนำ ตับหวานพร้อม ใส่อย่างละหน่อย ตับหวาน ของแซ่บพี่น้องเอ้ย ขอโทษผู้เพิ่นบ่กินเนาะ เนื้อก็ได้ จ้ำจุคือสิแซ่บ บ่ได้จ้ำนะพี่น้อง ค่ำเลย ยายไปงานบุญเพิ่น ฮอดแต่มา มีไข่บ่ เขาเจ้าขายเครื่องในก็ต่างหาก เนื้อต่างหากนะพี่น้อง ก็ตับ ตับ มื้อนี้ก็สิขอเป็นเสือคือเก่าหั่นล่ะ แนวมักข้อย ไผบ่กินก็บ่เป็นหยัง ของแซ่บ ซอยแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ถ้ารวนลาบ ใส่หม้อเลย รวนแล้วจ้ะพี่น้อง กินลาบสุกวันนี้ไม่กินลาบดิบ ให้มันเย็นก่อนพี่น้องจั่งสิปรุง มันเย็นก่อน ซอยผักถ่า แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ลืมถ่าย โอ้ย ลืมถ่าย ลืมถ่าย เสร็จเรียบร้อยจ้า เฮ็ดบ่เผ็ด จ้ะ มากินนำกันเด้อจ้า จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้วคนบ้านนาแหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย